9 ธันวาคม 2564 รับเงิน 3 กลุ่ม รับสูงสุด 1,000 บาท เช็คสิทธิ์ของท่านในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ 3 กลุ่มที่จะโอนให้พ่อแม่พี่น้องในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ กลุ่มที่ 1 นะคะ เบี้ยผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุ 60 ถึง 69 ปี ได้รับ 600 บาท 70 ถึง 79 ได้รับ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปี ได้รับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไป ได้รับ 1,000 บาทค่ะ และสำหรับกลุ่มที่ 2 นะคะ เบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุเช่นกันค่ะ อายุต่ำกว่า 18 ปี ได้รับ 1,000 บาท และอายุ 18 ปีขึ้นไป ได้รับ 800 บาท และกลุ่มที่ 3 นะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ปี 600 บาทต่อเด็ก 1 คน ครอบครัวรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาท ต่อคนต่อปีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใน 3 กลุ่มนี้ วันนี้ได้รับเงินแล้ว และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ